เขาชมว่าอร่อยค่ะ วันหนึ่ง50-60 ชิ้นได้ ก็กำไรประมาณ 5-6 พันนะคะต่อวัน ตอนนี้คืนทุนแล้วค่ะ ตอนนี้โอเคนะคะ แบบว่า happy แล้วลูกค้าก็ติดแล้ว
สวัสดีค่ะคุณการ์ตูนค่ะก่อนที่จะมาขายแฟรนไชส์อะค่ะคุณตูนทำอาชีพอะไรมาก่อนคะ
สวัสดีค่ะ เป็นพนักงานประจำค่ะ พนักงานเอกชนปกติค่ะ เคยกินของเพนกวินนะคะแล้วรู้สึกว่าอร่อย แล้วก็เรารู้สึกว่าหน้าตามันน่ารักอะค่ะ น่าสนใจ แล้วก็ที่เนี้ยค่ะ ยังไม่มีวาฟเฟิลขายค่ะ ก็เลยมาลองที่ตลาดต้นไทรดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ก็จะมี คู่มือสมุดคู่มืออะค่ะให้มานะคะ แล้วก็จะมีวิดีโอ แล้วก็มีทางเพจอะค่ะ จะสอนใน Facebook อยู่แล้วว่าแต่ละเมนูทำยังไงบ้างเนี่ยค่ะ ถ้าอย่างมากๆสุดก็วันหนึ่ง50-60 ชิ้นได้ค่ะ ก็กำไรประมาณ 5-6 พันนะคะต่อวัน ตอนนี้คืนทุนแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังมีเพิ่มเติมเรื่อยๆ แบบว่า accessory ร้านอะไรอย่างเงี้ยเขาชมว่าอร่อยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะชิมวิปครีมก่อน แล้วพอชิมวิปครีมอะค่ะ ก็จะสั่งเป็นตัวเซตเลย เขาบอกว่าแป้งอะค่ะไม่หวานเกินไป เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะไม่ชอบทานหวานเกินไปค่ะกำลังพอดี ให้การบริการหลังการขายดีค่ะ เพราะว่าเวลามีปัญหาหรือว่าไม่เข้าใจอะค่ะ จะสอบถามทุกครั้งแล้วก็ได้ข้อมูลกลับมาที่ครบถ้วนค่ะ ตอนนี้โอเคนะคะ แบบว่า happy เพราะว่าร้านก็โอเคแล้วลูกค้าก็ติดแล้วลูกค้าประจำค่ะ แล้วก็จะมีบัตรฟรีซื้อ10แถม1ค่ะ ก็จะมีมาฟรีหลายคนแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ